สวัสดีค่ะ ข้าวหนึ่งเดียว ส.ภาณิชย์นะคะมื้อนี้ก็มาตลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะ มาเยี่ยมตลาดค่ะ มาเด้อมื้อนี้มีกับข้าวมากมายค่ะ โอ้ย มาสุวรรณภูมิเพิ่นขาดบ่ได้ดอกค่ะ คือไข่มดแดง กบก็มีค่ะ มาเด้อค่ะ ตลาดสุวรรณภูมิมีกับข้าวมากมายค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้จังหวัดใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียง มาเด้อจ้าโอ้ปลาก็สมบูรณ์ค่ะ มาเด้อมาค่ะ มีของกินเยอะแยะเลย ผลไม้อำเภอสุวรรณภูมิเป็นอำเภอที่สมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์มาก เรื่องอาหารการกินค่ะ ค่ะ อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มาเด้อค่ะ ค่ะ ตลาดอำเภอสุวรรณภูมิ ข้าวหนึ่งเดียว ส.ภาณิชย์ค่ะพามายางตลาดเด้อค่ะหลายแฮงพามาเยี่ยมตลาดค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาเยี่ยมตลาดพ่อเพื่อนบ้านเก่าเดี๋ยวมาหาค่ะ มาค่ะ โอ้ผักกะงามผักบ้านๆค่ะ เดี๋ยวสิมาเอาผักบุ้งนะค่ะ ค่ะ เอฟไปให้เด้อผักบุ้งนั่นของมักแม่นเดี๋ยวค่ะเอาเออค่ะมื้อนี้โอ้ยตลาดเพิ่นใหญ่ค่ะ ตลาดผักตลาดกับข้าวหลายอย่างค่ะค่ะ ชีวิตง่ายๆ คนบ้านๆค่ะมาย่างตลาด มีทุกอย่าง
เอาหากันเบิ่งเอา
ค่ะ คุณพี่พาคุณพี่มาย่างตลาดค่ะ ค่ะมาเด้ย่างตลาดเพิ่นน่ะปลาก็มีหอมกระเทียม ข้าวหนึ่งเดียว ส.ภาณิชย์เลาะเลาะเลาะมาเบิ่งนามาเบิ่งข้าวมาตลาด โอ้ย หลายค่ะ